สวัสดีครับวันนี้จะมาซ่อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่มันมี แรงดัน ที่ศูนย์โวลต์ บางทีเราไปเก็บ ของเก่ามาและแรงดันศูนย์โวลต์ ก็ลองมาซ่อมดูครับ ก็จะใช้ ไขควงตัวเล็กๆครับ นี่ฮะตรงนี้มันจะมี รูอยู่ นี่ครับ ใช้ไขควงตัวเล็กๆเนี่ยฮะ จิ้มเข้าไปครับ ต้องตัวเล็กๆนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ จะมีรูตรงนี้ครับ ค่อยๆจิ้มครับค่อยๆอย่าให้ทะลุนะฮะ มีกี่รูก็จิ้มไปครับเสียบเข้าไปแล้วก็ ขยับขยับขยับนิดนึง ขยับนิดนึงครับ นี่ครับมีสี่รูก็เสียบจิ้มเข้าไปถึงสี่รู แล้วกดลงฮะขยับขึ้นขยับลง แล้วเราก็มาวัดโวลต์กัน ว่าได้โวลต์ไหม โอเคครับถ้าไม่ได้ก็ลองใหม่นะฮะ เพราะยังไม่ได้นะครับ ลองใหม่ครับ จิ้มเข้าไปครับ แต่อย่าให้มันทะลุนะถ้าทะลุมันจะมีเสียง เหมือนมีแก๊สออกมาครับ ถ้าอย่างนั้นก็ได้แป๊บเดียวครับไม่นาน ก็ แบตก็จะพัง แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ทะลุครับ โอกาสใช้ได้นาน ก็มีครับก็ฟื้นครับ โอเคครับตัวนี้ไม่ฟื้นนะฮะ ลองดูใหม่ครับ ไขควงอาจจะเล็ก ไม่พอ อ่ามาแล้วครับได้แล้วครับ อ่ามาที่หนึ่งโวลต์แล้วครับ อ่านี่ครับอยู่ตรงนี้นะ อ่าได้แล้วครับทีเนี้ย เราจะเทสว่า จะชาร์จเข้าไหม ก็ต้องลองดูครับ โอเคครับ ชาร์จเข้าที่ หนึ่งจุดสาม แอมป์ ครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยว ก็รอไปชาร์จอีกทีหนึ่งครับ เนี่ย ฟื้นแล้วครับ ก้อนนี้ เดี๋ยวชาร์จเต็มแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ลองดูครับ โอเคครับโวลต์ขึ้นมาชาร์จแป๊บเดียวครับ โวลต์ขึ้นมา สองจุดห้า แป๊บเดียวครับตัวนี้ฟื้นครับ อ่ามาดูมาดูลูกต่อไปครับ ลูกนี้ครับจากการใช้งานที่ยาวนานเขาจะไม่มีโวลต์เลยครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ไม่มีเลย ตายสนิท เหมือนเดิมครับ นี่ครับ มีรูครับ จิ้มเข้าไปครับ ลองงัดลงนิดนึง ค่อยๆนะครับอย่าให้ทะลุ ถ้าทะลุแล้วก็ ไม่น่าจะรอดครับใช้งานได้แป๊บเดียวก็พังเหมือนเดิม แต่ถ้าไม่ลึกทะลุครับโอกาสใช้ยาวๆครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปครับ หาไขควงเล็กๆก็ได้ครับ อ่าเดี๋ยวลองวัดดู ว่ามาไหม โอเคยังไม่มาครับ ทำต่อครับ โอเคครับเสียบเข้าไปใหม่ครับ โอเคครับมาแล้วครับ โอเคครับ หนึ่งจุดสี่แปด โวลต์เนี่ยฮะ อ่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด หนึ่งจุดสี่แปด ก็ใช้ได้ครับ ลองชาร์จดูครับ ชาร์จแป๊บเดียวนะโวลต์จะขึ้นครับ โวลต์ขึ้นเสร็จแล้วรอชาร์จเต็มเลยครับ โอเคครับ แอมป์เข้าที่หนึ่ง แอมป์กว่าๆอ่า หนึ่งจุดสอง เมื่อกี้โวลต์มันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก โวลต์เนี่ยฮะเราชาร์จแป๊บเดียวครับ ถ้าใช้ได้ปุ๊บเนี่ย โวลต์จะต้องขึ้น ขึ้นสองกว่าเลยครับ นะลองดูนะอ่า นี่ฮะ สองจุดแปด ครับ นี่ใช้ได้ครับ นี่ครับ สองจุดแปด โวลต์ครับ นี่ฮะ ชาร์จได้ครับ ใช้งานต่อได้สบายเลยครับ นะชาร์จที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ แอมป์จะลดลงเรื่อยๆนะครับ แอมป์เขาก็จะลดลงเรื่อยๆ ถ้าใกล้เต็มนะฮะ นี่ครับ หนึ่งจุดแปด แอมป์ ชัดเดียวครับ ถ้าพื้นนี่คือ โวลต์ก็จะมา ขึ้นปี๊ดเลยครับ สองจุดเจ็ดห้า โอเค ผ่านไปสองแล้วครับนะลองดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ศูนย์โวลต์เหมือนกันครับ นี่ฮะ นี่ครับ ศูนย์โวลต์ครับ อ่า ไหนศูนย์โวลต์ลอง ลองใช้ ลองชาร์จดูซิ เข้า เข้าไหม โอเคครับ ไม่เข้านะฮะ นี่ฮะ ชาร์จแอมไม่เดินครับ แอมไม่เดิน ไฟไม่เข้าครับ เราก็มา จัดการครับ นี่ครับ ก็จะมีรูอยู่เนี่ย อยู่บนหัวนี่ครับ นิดนึงครับ แหย่เข้าไปครับ งัดงัดนิดนึงครับ แต่งัดแรงนะ ทะลุ ทะลุแล้วก็จะใช้ได้ไม่นานครับ ครับ งัด งัด งัดขึ้น งัดลงเนี่ยฮะ ไหนลองดูดิ มีหรือยัง มาหรือยัง โอเค มา มาแล้วครับ หนึ่งจุดสาม โวลต์ครับ อ่า ต่อไป เดี๋ยวชาร์จแป๊บเดียวครับ โวลต์ขึ้นไปสองกว่าแล้วครับ ชาร์จแป๊บเดียวครับ อ่า สองแอมป์ นะฮะ ลองดูครับ โอเคครับ ชาร์จเสร็จปุ๊บมาวัดดู ได้กี่โวลต์ครับ อ่า สองจุดเจ็ดครับ นะแป๊บเดียวเองครับเนี่ยผ่านครับเนี่ย เนี่ยชุดนี้ผ่านครับ ต่อไปให้จะทำให้ดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน อ่านี่ฮะศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์โวลต์ครับ ชาร์จเข้าไหม แอมเดินไหมโอเคแอมไม่เดินนะฮะ ถ้าแอมไม่เดินเสร็จ จัดการครับ จัดการเลย มาหรือยังเอ่ย โอเคมาแล้วครับ อ่า หนึ่งจุดสองโวลต์ครับ เนี่ยลองดูครับ ชาร์จเข้าไหมโอเคเข้าครับ หนึ่งจุดเก้า แอมป์ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า แอมป์ หกวัตต์ ครับมาวัดโวลต์ทีนี้ ได้เท่าไหร่ ชาร์จแป๊บเดียวครับ อ่า สองจุดเจ็ด ผ่านครับ สองจุดเจ็ดสี่ ผ่านครับนี่ครับ วิธีการ อ่าทีนี้ สมวัต ว่าการจ่ายกระแสเราจ่ายได้ไหม ครับ โอเคครับตั้งมิเตอร์ ที่แอม ทีนี้ ดู ฐานที่เรา ฟื้นมาเมื่อกี้ดูที่มีกี่โวลต์ อ่าก้อนนี้ครับ ก้อนนี้มีที่ โอเคครับ สองจุดหก ครับ สามารถจ่ายกระแสได้ไหม ก็ตั้งมาที่ นี่ครับ เอ็ม ดี ซี ครับ สลับสาย สลับย้ายสายแดงมาไว้ฝั่งนี้ครับ เราจะดูว่าเขาสามารถจ่ายกระแสได้ไหมซ่อมเสร็จ ถ้าจ่ายกระแสได้แอมป์ตัวนี้จะขึ้นครับ จิ้มเลยครับ อ่านี่ฮะ ขนาดมี สองจุดเจ็ด นะครับ จะสามารถจ่ายกระแสได้ สอง แอมป์กว่าครับ นี่ครับ ใช้ได้ครับ เอานำไปชาร์จ บรรจุให้เต็มครับแล้วมาใช้งานได้เลยครับ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้มีกี่โวลต์ครับ ตัวนี้มี สองจุดห้า โวลต์นะฮะ ดูสิ จ่ายกระแสได้ไหม สองจุดห้า โวลต์ นะดูตัวนี้นะครับ จ่ายได้เท่าไหร่ครับโอ้โหตัวนี้ปา สี่แอมป์ อ่านี่ฮะจ่ายกระแสได้ครับ นำไปชาร์จครับนี่ครับใช้ได้ครับ ดูตัวนี้มั่ง ตัวนี้มีโวลต์ที่เท่าไหร่ครับ โอเคครับ สองจุดหก ครับ จ่ายกระแสได้ไหม มามา เทสกันจ่ายกระแสที่เท่าไหร่ครับโอ้โหห้าแอมป์เลยครับ ใช้ได้ครับตัวนี้เอาไปชาร์จได้เต็มเลยแจ๋วเลยครับ อยากให้ดูอีกตัวนึงแล้วกันครับ อีกหนึ่งตัวกี่โวลต์ครับ อ๋อตัวนี้น้อยครับ หนึ่งจุดแปดห้า โอเคไม่เป็นไรครับ จ่ายกระแสได้ไหม เนี่ยดูตรงนี้นะครับ อ่าครับสามแอมป์กว่าครับได้ครับ โอเคครับ เนี่ยนำชุดนี้ไปชาร์จเลยครับรับรองครับ ใช้งานยาวๆครับ โอเคขอจบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณครับ